Feeling generous, Doshwise? How's the gang all doing? Anyone got spare cash?
วิวไม่ต้องเปิดไมค์นะเดี๋ยวคนหนีอีก
อืม ก็บอกให้วีพูดสวัสดีค่ะไปดิ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็บอกสวัสดีค่ะ
เออ
I hate you
ไปอ่านของหมอมาแล้ว เข้าใจหรือเปล่า นี่คือพยายามแบบ แปลให้แบบเป็นภาษาที่แบบ พูดกันเองเลยอ่ะ
ภาษาบ้านๆ ถ้าใช้ภาษาทางการนี่ประมาณ3บรรทัดได้ไง
คือภาษาทางการคือแบบมันอธิบายยาวไง ก็เลยแบบ อยากจะให้มันแบบรวบรัด
มันต้องอ่านครบอะมันถึงจะเข้าใจถ้าภาษาทางการ
เวล 30
คือมันต้องอ่านด้วยแล้วก็เล่นด้วย
อืม อืมอืมตัวนี้อืม
เออตัวใครตัวมันนะไม่ยุ่งกับแม่งไง
สายที่ไล่หวดก็ Berserk <coughs> ก็ทำไว้หมดแล้วก็ไปศึกษา skill แล้วก็ไปลองเล่นดูได้นะ ใครขึ้นลิฟต์
อ้าว
เฮ้ย
พาขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย
เดโม ไอออฟออฟออฟเกือบตาย
แล้วตอนนี้มันอยู่ชั้นบนสุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าวมันขึ้นลิฟต์ไปอยู่ชั้นบนเหรอ
เออมันอยู่ชั้นบนสุดแล้วเนี่ยตอนนี้ใครแม่งขึ้นอยู่ชั้นบนเนี่ยมึงซวยบอกเลย
เออ มันขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย ขึ้นลิฟต์ไปเฉยเลย
สว่างจะรอดไหมน่ะ
รอดู